วิกฤตงานของคนรุ่นใหม่ ระเบิดเวลาที่อาจเขย่าเศรษฐกิจและสังคม สวัสดีครับค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังส่งผลกระทบต่อคนรุ่นใหม่ ทั่วเอเชียนั่นคือ วิกฤตงาน ที่อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่กว่าที่เราคิด งานมีแต่งานดีไม่มีจริง หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า งานล้นตลาด แต่ในความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์กลับซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะถึงแม้จะมีงานให้ทำแต่งานดี ที่มีคุณภาพ และให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมกับความสามารถกลับหายาก ธนาคารโลกเตือน เศรษฐกิจอาจหยุดนิ่ง ธนาคารโลกได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนถึงสถานการณ์ที่น่ากังวลนี้ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในการหางานทำที่มีคุณภาพ สถานการณ์ในเอเชียเป็นอย่างไร อัตราการว่างงานสูง ในบางประเทศเช่นจีนและอินโดนีเซียอัตราการว่างงานของกลุ่มคนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่ากลุ่มวัยทำงานทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด งานผลิตภาพต่ำเพิ่มขึ้น หลายคนต้องทำงานที่ไม่สามารถสร้างรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต หรือต้องทำงานนอกระบบที่ไม่มั่นคง อินโดนีเซีย ตัวอย่างที่ชัดเจน อินโดนีเซียเป็นประเทศหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหานี้ได้อย่างชัดเจน โดยมีแรงงานนอกระบบคิดเป็นสัดส่วนเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานทั้งหมด และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างไร ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นเมื่อคนรุ่นใหม่ไม่สามารถเข้าถึงงานที่ดีได้ช่องว่างระหว่างชนชั้นก็จะยิ่งกว้างขึ้น ความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางสังคม ความไม่พอใจ และความเหลื่อมล้ำอาจนำไปสู่การประท้วงและความไม่สงบ Gen Z กับการประท้วง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราได้เห็นการประท้วงที่นำโดยคนรุ่น Gen Z ในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาการว่างงานความเหลื่อมล้ำและการทุจริต ประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณา ช่องว่างทางเพศ ผู้หญิงยังมีส่วนร่วมในตลาดแรงงานน้อยกว่าผู้ชายอย่างเห็นได้ชัด บทบาทของธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นมีบทบาทสำคัญในการสร้างงาน แต่จำนวนธุรกิจใหม่กลับลดลง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดวิกฤตงานในกลุ่มคนรุ่นใหม่ รัฐบาลควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับค่ะหมายเหตุ ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจากรายงานของธนาคารโลกและแหล่งข่าวอื่นๆ